ไก่ทอดเกลือค่ะ วันนี้นะคะเคียจะทำไก่ทอดเกลือค่ะ ไก่หนึ่งตัวเอามาสับเป็นชิ้นๆเป็นสี่ชิ้น ต่อจากนั้นเราก็บั้งไก่ให้มันเวลามาทอดอ่ะ มันจะได้สุกเข้าข้างใน สุกถึงกระดูก มันจะได้ไม่มีเลือดแดงๆที่กระดูกเวลากินเวลาสับ เนี่ย แล้วก็ล้างให้สะอาด พอล้างสะอาดแล้วเราก็มา ปรุงรสเลย ด้วยน้ำมันหอยกับรสดี สองอย่างเคล้ากันเคล้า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 นวดให้เข้ากัน พอนวดเข้ากันแล้ว เราก็ใส่แป้ง แป้งทอดกรอบ แป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้ แป้งทอดกรอบที่มันเป็นสำเร็จแล้วอะ ก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปประมาณสัก1 ขีด 1 ขีดหรือว่า1ถ้วยอะถ้วยเล็กอะ ไก่หนึ่งตัว แล้วก็ขยำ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 ให้เข้ากัน พอขยำเข้ากันแล้ว เราก็มาตั้งน้ำมัน ตั้งน้ำมันให้เดือด ตั้งน้ำมันให้ร้อน ตั้งน้ำมันเยอะหน่อย พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ไก่ที่เรา เคล้าแป้งเคล้าเครื่องปรุงไว้ ลงไปทอด ทอดพอทอดแล้วอีกกลับด้านอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งสุกแล้วก็กลับด้านอีกด้านหนึ่ง เนี่ย จะเป็นสีเหลืองทองน่ากินมากเลย พอสุกแล้วเราก็เอามากินกับข้าวเหนียว เดี๋ยวกินกับข้าวเหนียวแล้วก็กินกับแจ่วบอง วันนี้เคียทำแจ่วบองแล้วก็ ทำไอ้น้ำพริกตาแดงด้วย กินกับไก่ทอดแล้วก็นึ่งข้าวเหนียว